ครับก็สวัสดีนักเรียนคลาสรูมของพี่มินที่น่ารักทุกคนเลยนี่ต้องบอกอย่างนี้ 안녕하세요 ทักทายเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีบ้างนะครับ 안녕하세요 잘 지냈어 นะครับสบายดีไหมนะฮะ อ่า มาลุยกันต่อเลยนะครับเรื่องของตะลุยโจทย์คำศัพท์ยังต่อเนื่องกันที่เรื่องของรูปภาพอยู่นะเอาแบบง่ายๆนะครับตอนนี้ไม่อยากให้จำเยอะจำแบบรูปภาพง่ายๆก่อนนะครับอันนี้เป็นรูปตึกนะครับหรือว่าอาคารอาคาร เขาเรียกว่าอาคารสี่ชั้นอาคารภายในสี่ชั้นแต่ว่าจะสังเกตยังไงนะครับ ว่าเป็นรูปสังเกตยังไงเป็นรูปของอาคาร อ่ะให้ดูคำนี้ครับ ให้ดูคำนี้ building ทับศัพท์นะครับมาทับศัพท์คำว่า building นั่นแหละ Seoul building ก็แปลว่าตึกอ่าหรือว่าอาคารซออุลนั่นเองนะครับอืม building อ่ามาดูคำตอบนะครับ คำว่าอาคารอ่าคำว่าอาคารเนี่ยทุกคนคงไม่ไม่ไม่นั่นกันแล้วเนาะ นะครับ คอนมุน ตัวนี้ คอนมุนก็คือสิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างนะครับ อ่าคอนมุน สิ่งก่อสร้าง อิมนีดาก็คือเป็นอยู่คือแหละคือสิ่งก่อสร้าง นะครับ สิ่งก่อสร้างเนี้ย นะครับมีทั้งหมดกี่ชั้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั้นนะครับก็คืออิล อี ซัม อ่าขออภัยนะครับเขาไม่ได้เรียงนะ <laughs> พี่ก็นับเรียงเลยนะฮะอ่ะ อี ซัม ซา โอ นะครับ ก็คืออินเขาไม่เอานะครับเอา อี ซัม ซา โอ ก็คือสอง สาม สี่ ห้าเลยนะครับเพราะฉะนั้น ภาษา เลขสามภาษาจีนนะครับเลขสามภาษาจีนก็คือซ้ำนะครับซ้ำจารีนะครับซ้ำจารีข้อสองนะครับ อย่างเงี้ยการบอกจำนวนอ้าวทำไมแล้วตัวนี้ทำไมไม่บอกเป็นตัวเลขเกาหลีล่ะคือในบางกรณีนะครับในบางกรณีแต่เราไม่ต้องซีเรียสหรอกจะตอบเป็นภาษาเกาหลีหรือ ภาษา จีนนะครับก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยเราให้รู้ไว้ว่าตึกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษาภาษาจีนนะครับอิลไม่มีนะครับมีอีซัมซาโอนะครับก็คือซา อาซัมซัมขออภัยนะครับซัม ซัมจารี นะครับซัมชึงจารีคำว่าชึงตัวนี้นะครับชึงตัวนี้แปลว่าชั้นจารีก็คือมันเป็นคำขยายอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าคงจะรู้นะครับ แต่เอาง่ายๆก็คือ 삼 층짜리 건물입니다 นะครับอ่าให้รู้กันไปเลยนะครับอ่า 삼 층 คำว่า 층 ตัวนี้แปลว่าชั้นนะครับ ชั้นหมายถึงชั้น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 แต่ชั้นวางของอะไรเงี้ยหรือว่าชั้นอาคารก็ได้อย่างเงี้ย ให้รู้ไว้นะครับคำว่า 짜리 เป็นคำขยายเฉยนะครับ เพราะทุกอย่างเหมือนกันเราก็ไม่ต้องจุดสังเกตอะไร คือตัดทิ้งไปได้เลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันตัดทิ้งไปได้เลย เราก็มาดูเท่านั้นเองนะครับ เป็นการวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์แนวข้อสอบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มาต่อเนื่องกัน อันนี้ ถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟมีแก้ว 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯 มีห้า 다섯 โอเค 다섯 잔 นะครับ แก้วนะ 잔 เหมือนกันเลย โอเค 입니 있습니다 มีเหมือนกันตัดทิ้ง ในตัดทิ้ง 커피가 커피 แปลว่ากาแฟนะครับ 가 เป็นคำขยายนะครับ 다섯 잔 นะครับอ่าข้อนี้ตอบโดยรวมเลยนะฮะก็คือ 커피가 다섯 잔입니다 อ่า 있습니다 นะครับ โอเค นะครับ ต่อไปเป็นบ้าน บ้าน เป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า 집 แปลว่าบ้านนะครับ 집이 นะฮะ 집이 ถ้าทุกคนอ่านมันจะอ่านลากเสียงนะครับ 집이 집이 집은 แต่ในกรณีนี้ 집이 นะครับอ่า 집 เหมือนกันเลยโอเคตัดทิ้งนะฮะ อ่า 있습니다 เหมือนกันเลยคำสรรพนามก็คือแจ้เหมือนกันนะครับแจ้ แช่ก็ได้นะครับเหมือนกันเลยต่างกันที่จำนวนนะครับต่างกันที่จำนวนเพราะฉะนั้นจำนวนเนี่ยก็คือมานับหนึ่ง สอง สามก็คือ 하나 둘 셋 ก็คือ 세 นะครับคำตอบก็คือข้อสามนะครับ 한 둘 세 อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครนับเพราะว่าผมปกติผม ชอบนับแบบ 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 อะไรเงี้ยแล้วแต่ถนัดนะครับหรือว่าบางคนอาจเรียก 한 둘 세 네 ก็ได้นะครับ อันนี้ 세 นะครับ 세 세 세แจ เซแจผมเรียก เซแจนะ เพราะมันมันไม่ได้อยู่ต้นประโยคมันอยู่ท้ายประโยคผมก็เลยเรียกแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไปหนังสือมีกี่เล่มครับ หนังสือมีหนึ่ง สอง สาม 하나 둘 세 หนังสือ 책 นะครับ 세 อ้าวสวยแล้วข้อนี้มีสองข้อ พอข้อนี้ไม่ใช่เพราะว่า 네 นะครับตัดทิ้งนี่มันก็จะสับขาหลอกเราอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นครึ่งบนเนี่ยใช่ เอาแค่ 책이 세 นะ ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่เพราะมันเป็นเนหนังสือมีแค่สามเล่มนะครับเราตัดออกไปเลยเป็นการลดลดตัวเลือก คำว่าเล่มภาษาเกาหลีใช้คำว่ากวานนะครับกวาน กวานกวาน ก็คือ พาสปอร์ตเนี่ยเขาจะเรียก เล่มพาสปอร์ตก็คือ여권นะครับอย่างเงี้ยนะฮะ อืม อ่ะเล่มพาสปอร์ตข้อนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อหนึ่งนะครับเพราะคำสรรพนามจังเนี่ยมันคือใช้แผ่นดวงใบนะครับมันใช้กับหนังสือไม่ได้นะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะครับ 책이 세 권입니다 นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับข้อต่อไปเป็น เช็คนะครับเช็คเงินสด ปกติแล้วที่เกาหลีนะครับที่เกาหลีเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นเช็คก็มีนะครับ เสียดายไม่ได้เอารูปมาไม่ได้ค้นที่รูปเนี่ยเป็นรูปเช็คเงินวอนนะครับอันนี้มูลค่า หนึ่งแสน วอนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยจ่ายเช็คไปเนี่ยก็เอาไปขึ้นธนาคารได้เลยนะครับ อืมหรือว่าเอาไปจ่ายซื้อของได้เลยนะ ไม่ต้องไปตีเช็คดงเช็คเด้งไม่มีหรอกฮะจ่ายของได้เลยเขาก็ทอนให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า อ่าเป็นเช็ครูปเช็คเช็คภาษาเกาหลีว่าอะไรเอ่ย ถ้าจะขยายจัดก็จะมองไม่เห็นกันอะ ถ้าย่อเกินไปก็จะมองไม่เห็นอีกอะ พอดีพอดี คำว่าเช็คภาษาเกาหลีว่า นะครับ อะไรเอ่ย 수표นะครับ 수표 ถ้าสแตม 우표นะครับ อันนี้ เช็คเนี่ยภาษาเกาหลีว่า 수표นะครับ 수표เขียนคำศัพท์ไปด้วยนะ นะครับเช็คโอเคตัดออกเหมือนกันนะฮะ วอนจารีนะครับวอนก็คือเงินวอนเองนะครับวอนนะฮะคำว่าจารีเนี่ยที่ผมบอกเป็นคำขยายนะฮะวอนจารีก็คือ มืออ่าวอน วอนไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญอยู่ตรงตัวหน้าด้วยนะฮะอันนี้สำคัญอยู่ตรงตัวหน้าสำคัญยังไงครับ อันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ครับหนึ่งแสนวอนคำว่าภาษาเกาหลีหนึ่งแสนวอนไม่มีนะครับมีแต่ สิบหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นสิบหมื่นภาษาเกาหลีบอกว่าชิปมันวอนนะครับชิปมันวอนจารีซูเพียวอิมิดานะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช็อตอ่า อ่าอะไรนะ ชิปแพ็คชอนมันนะครับชิปแพ็คชอนมัน นะครับ อ่า เดี๋ยวจะรู้ว่าชิป สิบนะครับแพ็คร้อยชอนพัน นะครับมันหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะใช้แค่หมื่นนะครับใช้แค่ถึงหลักหมื่นส่วนล้านมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ร้อยหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้คำพวกนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่างงไล่ดูดีๆนะครับ อ่าข้อต่อมาครับ ตัวนี้ ใช้เรียกชื่อคนนะฮะใช้เรียกแทนคนบุหรือว่าแทนตัวบุคคลนะครับคำสรรพนามนั้นเรียกว่าซารัมนะซารามีสลัม คำว่าซารัมเนี่ยแปลว่าคนนะฮะแปลว่าใช้แทนชื่อคน แต่ว่า e เนี่ยนะครับซารัมแล้วก็ e เนี่ย e ตัวนี้แปลว่า คำขยายมันเป็นคำขยายนะครับปกติก็จะอ่านควบกันซารามี นะฮะ ซารามีซาลัมอีนะครับก็จะเป็นซารามีนะฮะ พอมาอ่านลากนะฮะอ่าตัวนี้ไม่มีอะไรตัดออก ฮาโกตัดออกฮาโกตัวนี้แปลว่ากับนะครับ อ่า ฮวาอืโรนะครับฮวาอืโรก็คือ ตัดออกเหมือนกันนะครับ